สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณวาสนพงษ์และท่านผู้ฟังครับ
ครับผมอาจารย์ครับคือข่าวนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะถูกกลบไปบ้างจากยูเครนซึ่งต่อเนื่องมายาวนานแล้วแต่ว่าใหญ่ๆก็คงจะเป็นไต้หวันแต่ว่าแน่นอนว่ามันเป็นพื้นที่เก่าแก่แล้วมันเป็นเรื่องเก่าแก่ที่ยาวนานมาก็เลยอยากจะให้อาจารย์ฉายภาพว่าการตายของอัลซาวาฮิรีเนี่ยจะทำให้ บรรยากาศในตะวันออกกลางเนี่ยมันกลับมาเข้มข้นหรือมีผลกระทบเรื่องราวต่อเนื่องจากนี้ไปยังไงบ้างอาจารย์ย้อนเล่าถึงอัลซาวาฮิรีสักนิดหนึ่งก็ได้ครับอาจารย์ครับ
ครับผมคืออย่างนี้นะครับ เวลาพูดถึงซาวาฮิรีขณะนี้เนี่ยนะครับ ไอมานอัลซาวาฮิรีเนี่ยคือชื่อเต็มของเขานะฮะ
อือฮึ ครับ
เป็นหัวหน้านะครับกลุ่มอัลกออิดะห์นะครับ ขึ้นมาแทนอุสมะบินลาเดนที่เสียชีวิตไปในปี 2011 นะครับจากการ
ครับ อืม
สังหารนะครับจากการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยส่งหน่วยซิลเข้าไปในปากีสถานแล้วก็สังหารอุสมะบินลาเดนนะครับหลังจากนั้นเนี่ย
ครับ
คนผู้นำคนต่อมาก็คือไอมานอัลซาวาฮิรี
อือฮึอืม
นะครับทีนี้ เราสามารถที่จะสรุปความได้ว่า อัลกออิดะห์เนี่ยนะครับที่ตั้งมาตั้งแต่ปี 1988 นะครับ
ครับครับ
มาจนถึงวันนี้เนี่ยนะฮะมีผู้นำ ผัดกันมาแล้วเนี่ยสองคนก็คือ
อือฮึ
อุสมะบินลาเดนแล้วก็ซาวาฮิรี
เขาครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้ พอเราพูดถึงกลุ่มอัลกออิดะห์เนี่ยนะฮะเราก็ จะมองว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยให้ความสำคัญมากที่สุด
อือฮึ
นะครับกลุ่มหนึ่งของโลกนะฮะ
อือฮึ
ขออนุญาตเล่าย้อนความนิดหนึ่งครับว่า
ครับ
กลุ่มนี้เนี่ยนะฮะเดิมทีเดียวแล้วเนี่ยนะฮะในยุคสงครามเย็นใช่ไหมครับ
ครับ
ที่ โซเวียตเนี่ยตอนนั้นโซเวียตขัดแย้งกับสหรัฐอเมริกาใช่ไหมฮะ
อือฮึ ครับครับ
โซเวียตก็เข้าไปยึดครองอัฟกานิสถานนะฮะ
อืม ครับ
ก็มีการ ต่อต้านการยึดครองของโซเวียตนะครับส่วนหนึ่งคือคนอัฟกันเองที่ลุกขึ้นมาต่อสู้ นะฮะกับโซเวียตถูกไหมครับ
ครับ ห้า
อีกส่วนหนึ่งคือคนอาหรับคนมาจากตะวันออกกลางที่เดินทางไปสมทบ
อืม
นะครับ
อืม
ทีนี้คนที่เดินทางไปจากตะวันออกกลางเนี่ยเราเรียกว่านักรบมูจาฮิดีนนะครับ
อือฮึอืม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 
มูจาฮิดีนนี้เนี่ยคนที่สำคัญสำคัญเลยเนี่ยนะฮะในยุคนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ มีอุซามะบินลาเดน
อืมอืม
นะครับซึ่ง ตัวเขาเองถึงแม้ว่าจะเป็นเกิดที่เยเมนแต่ว่าไป เติบโตแล้วก็ไปเรียนหนังสือที่ซาอุดิอาระเบีย
ครับ
นะครับ แล้วก็มีฐานะที่ร่ำรวยนะฮะมากเลย
อืมอืมครับ
นะครับเขาก็เดินทางไปรบในอัฟกานิสถานด้วยนะเข้าไปในปากีสถานโดยร่วมมือกับ
อืม
สหรัฐอเมริการ่วมมือกับ CIA
ครับ
นะฮะ นะครับรวมทั้งอีกคนหนึ่งที่สำคัญที่ไปจากอียิปต์ นะครับก็คือไอมานอันซาวาฮิรีคนนี้แหละ
ฮะ อืมครับ
นะฮะ
ครับ
ก็ไปร่วมกันรบนะครับใน
อืม
อัฟกานิสถาน
อืม
ทีนี้พอสงครามอัฟกานิสถานจบลงเนี่ยโซเวียตออกไปเนี่ยนะครับ กลุ่มอุซามะบินลาเดนกับนักรบอาหรับเนี่ยเขาก็ประชุมกันว่า ถึงแม้ว่าโซเวียตจะออกไปเนี่ยนะครับ
อืม
แต่ว่าพวกเขายังมีภารกิจที่จะต้องไปต่อสู้ในอีกหลายๆประเทศ
ครับ
นะครับเพื่อปลดปล่อยดินแดนมุสลิมออกจากการครอบครองของ ต่างชาตินะครับอย่างเช่นในปาเลสไตน์ในอินเดียในฟิลิปปินส์อะไรต่างๆนะครับทีนี้
ฮะ อืมอืมอืมครับ
หลายประเทศนะที่พวกนี้เนี่ยเขาเดินทางมาเนี่ยนะเขาก็ไม่ต้อนรับให้พวกนี้กลับ
อืม
นะเพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวจะกลับไป ใช้ความรุนแรงกลับไปจับอาวุธต่อสู้รัฐบาลของตัวเอง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นพวกนี้เขาก็ค้างเติ่งกันอยู่ที่ อัฟกานิสถานถูกไหมครับ
ครับ
ก็เลยตั้งกลุ่มกันขึ้นมา
อืมอืม
นะครับเรียกว่ากลุ่มอันกออิดะในปี 1988 อันกออิดะเนี่ยแปลว่าฐาน
อ่าครับ ครับ อืมฮึ
หมายความว่าจะใช้อัฟกานิสถานเป็นฐานในการ
อืม
เคลื่อนไหวในที่ต่างๆของโลกถูกไหมครับ
ครับ ครับครับ
ทีนี้ พอต่อจากนั้นไม่นานเนี่ยนะฮะมันเกิดเหตุการณ์ สงครามอ่าวเปอร์เซียครั้งที่1ในปี 1990 ซึ่งเหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์ที่อิรักบุกคูเวต
อ่า ครับ อืมอืม
นะครับ
อืม
อุซามะบินลาเดนพร้อมกับพรรคพวกเนี่ย เขาก็อาสาว่าเดี๋ยวเขาจะไป จัดการกับอิรักจัดการกับซัดดัมฮุเซนเอง
ครับ
นะครับ
อืม
แต่ว่าพี่ใหญ่ในแถบนั้นเนี่ยก็คือซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะ
อืมฮึ
ไม่ยอมนะฮะ
อืม ครับ
ดันไป ดึงเอาสหรัฐอเมริกาเข้ามาตั้งฐานทัพในซาอุดี
อืม
นะเพื่อโจมตีอิรัก
ครับ
นะกลุ่มพวกนี้ก็เลยยิ่งไม่พอใจใหญ่ว่า เอาทหารต่างชาติเข้ามาในดินแดนมุสลิมที่เป็น
อือฮึ
ดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไง
อือฮึ
ใช่ไหมครับ
อืม
ทีนี้มันก็ยังมีเรื่องที่ขัดแย้งกันอีกเยอะแยะมากมายระหว่าง อุซามะบินลาเดนกับซาอุดิอาระเบียอุซามะบินลาเดนกับสหรัฐอเมริกา
ครับ อืม
ที่ก่อนหน้านี้เคยร่วมมือกันแต่ว่าตอนนี้แตกกันละ
อืมฮึ ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
จึงเป็นที่มาของการที่กลุ่มอันกออิดะเนี่ยพุ่งเป้าโจมตีสหรัฐอเมริกาตั้งแต่หลังสงครามเย็นเป็นต้นมา
ห้า
ถูกไหมครับ
ครับ
จนกระทั่งว่าเขาเนี่ยก่อสหรัฐอเมริกาเชื่อนะฮะว่ากลุ่มอันกออิดะเนี่ย
อืม
อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ 9/11
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็มีปฏิบัติการ ครั้งสำคัญก่อการร้ายทั่วโลก
อืม
นะครับคราวนี้แหละครับ เราก็จะสามารถ วิเคราะห์ได้ว่า
อืม
อันกออิดะในยุคของอุซามะบินลาเดนเนี่ย
ครับ
นะค่อนข้างที่จะเฟื่องฟูค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลมีบทบาทอย่างมาก
ฮะ
ใช่ไหมครับมีการก่อเหตุมีผลงานเยอะแยะมากมาย ถูกไหมครับ
ครับ
เนื่องมาจากว่าอุซามะบินลาเดนเนี่ย แกเป็นผู้นำที่มีตังค์
อืม
เป็น
ครับ
มีตังค์เป็นถุงเป็นถังใช่ไหมครับ
ฮะครับ
แล้วก็มีคาริสม่า มีบุคลิกของการเป็นผู้นำสูง
อืม มีความเป็นผู้นำอืมครับครับ
เวลาเขาบรรยายเวลาเขาอะไรเนี่ยมันสามารถโน้มน้าวได้
อืมอืมอืม ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ในขณะที่เขาเป็นผู้นำเนี่ยนะครับไอมานอันซาวาฮิรีเนี่ย
อืม
อาจจะไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรมีคุณลักษณะที่เหมือนกับ
อืมอืม
อุซามะบินลาเดน
ครับ
แต่ว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดเชิงยุทธศาสตร์
อืม
นะฮะ
ครับ
ที่ดี
คือจะบอกว่าเป็นหุ้นส่วน
นะครับ
เป็น partner กันคือเป็นคู่หูกันแล้วก็เป็นมันสมองก็คงจะไม่เกินเลยถูกไหมฮะอาจารย์คือบินเลเดนเขาอาจจะ
ใช่ครับ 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 ใช่ครับเป็นมันใช่ฮะคุณวาสนพงษ์ใช้คำถูกต้องเลยเป็นมันสมอง
อ่าฮะ ครับ อืมอืมอืมของบินลาเดน
ของอุซามะบินลาเดน
ของอัลกออิดะครับอืม
ทีนี้ ครับแกเป็นหมอนะแกเป็นหมอนะเป็นหมอมาก่อนนะหมอทางด้าน
ครับครับครับ ครับ ตา
ศัลยแพทย์ทางตา
อ่าครับครับครับ
ใช่ไหมครับ แกก็เป็นมันสมองให้กับอุซามะบินลาเดนหรือเราพูดง่ายๆว่าแกเป็นมือขวา
ครับ ห้า
ของอุซามะบินลาเดน
ครับครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้ มันจึงเฟื่องฟูมากนะฮะเพราะว่าคนหนึ่งเก่งเรื่องยุทธศาสตร์มันสมองอีกคนหนึ่งมีบารมีนะครับมีเครือข่าย
อือฮึอือฮึ ใช่ มีคาริสมามีเงิน แล้วก็เป็นผู้นำอืมอืมครับครับครับ
ใช่ฮะ ใช่ครับ ทีนี้พอ จุดเปลี่ยนที่สำคัญคือการที่อุซามะบินลาเดนเนี่ยเสียชีวิตในปี
อืม
2011 ถูกไหมครับ
ครับครับ
ไอมานอันซาวาฮิรีก็ขึ้นมานะฮะพอขึ้นมาเนี่ยปัญหาของซาวาฮิรีก็คือว่าแกเป็นคนบุคลิกที่ไม่ได้ดึงดูดมากนะ
ฮะ ฮะ อืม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 
อันที่หนึ่งนะฮะ แต่ว่าแกก็ได้รับการยอมรับจากสมาชิกเดิม
ครับ
นะครับ
ครับ
อันที่สองนะครับแกไม่มีตังค์เหมือนอุซามะบินลาเดน
อืม อ่าครับอืม
รายได้ก็หายไป
อืมอืมอืม
เครือข่ายก็บางส่วนหายไป
ครับครับ
ถูกไหมครับ
ครับอืม
หลังจากนั้นเนี่ยพอมาในปี 2014 นะครับคุณวัฒนพงศ์ครับ
ครับ ครับ
มันก็เกิดกลุ่มอะไรขึ้นมาฮะกลุ่มรัฐอิสลามขึ้นมา IS นะครับ
อ่า IS ใช่ครับครับครับ
ใช่ไหมโหดดุเดือดขึ้นมาเลย
อืม
นะครับ
ฮะ
IS ก็มาขโมยบทบาทต่างๆของ
อืมอัลกออิดะครับ
อันกออิดะไป สมาชิกจำนวนหนึ่งของอันกออิดะเนี่ย
ครับ
ก็เทไปที่กลุ่ม IS
IS อืมครับ
นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไม กลุ่มอันกออิดะถึง ลดอิทธิพลลดบทบาทลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ
อืมฮึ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  ฮะคือผมกำลังจะถาม
นะจน กระทั่งมาถึงวันนี้เนี่ยครับเชิญครับ
ฮะ คือผมจะถามอาจารย์มาโนชพอดีอาจารย์ก็ตอบแล้วว่าคือตอนหลังๆนี้เขาเงียบๆไปคือหลังจากบินลาเดนตายแล้วเราก็รู้ล่ะว่าอัลซาวาฮิรีเนี่ยเป็นมือขวาซาวาฮิรีเป็นมือขวาทำงานมาด้วยกันคนก็ยอมรับแต่ว่าความที่เขามีแรงดึงดูดหรือความเป็นผู้นำน้อยลงแล้วก็มี IS เป็นกลุ่มตอนนั้นโอ้ภาพข่าวฆ่าตัดคอก็เป็นคลิปไปทั่วโลกก็เข้าใจว่าอาจจะมีการ make up มันขึ้นมาก็ว่าไปนะอาจารย์แต่ว่าก็มีปฏิบัติการไปทั่วโลก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยภาพรวมๆหมายถึงระยะหลังมาเนี่ยภาพรวมๆของกลุ่มก่อการร้ายที่ตอนหลังมันคลี่คลายไปเป็น lone wolf คือเหมือนกับว่าก่อเหตุด้วยคนคนเดียว และหลังจากนั้นมันก็ดูเงียบๆไปมันทำไมมันดูเงียบๆภาพรวมๆมันดูเงียบๆลงครับอาจารย์
คืออาจจะเหตุผลด้วยกับเรื่องของ โควิด -19 ด้วยนะครับจริงๆการก่อเหตุในท้องถิ่นเนี่ยมันยังมีอยู่
อ๋อ อืม
ในหลายๆพื้นที่นะเพียงแต่ว่า
ครับ
เราชินชากับข่าวพวกนี้แล้วส่วนหนึ่งนะแล้วก็เราก็ไม่ค่อยนำเสนอละเพราะมันเกิดขึ้นบ่อย
อ่า ห้าห้า ครับ อ่า
นะครับ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องโควิด -19 นะฮะที่มันทำให้เรื่องพวกนี้
อือฮึ 2-3 ปีมานี้อ่า
เบาบางลงไป
ครับครับครับ
นะครับไหนจะการเมืองร้อนนะครับที่มันระอุขึ้นมาอีกเนี่ย
อืมฮึ
นะมันก็เลยทำให้เรื่องพวกนี้ถูกกลบไปแต่ว่าถ้าเราพูดถึง
ครับ
กลุ่มก่อการร้ายที่มันอ่อนกำลังลงไปเราไม่ค่อยได้ยินเนี่ย
อ่า ครับ
จริงๆมันเริ่มต้นมาจากปี 2017 ที่กลุ่ม IS เริ่มที่จะ เสียพื้นที่ในอิรักส่วนที่มั่นในซีเรีย
อ่าครับ อืมฮึ
แล้วก็ค่อยๆที่จะ แตกสลายไปเรื่อยๆนะแต่วันนี้เนี่ยก็ยังมีอยู่เพียงแต่ว่ากระจัดกระจายกันออกไปมันจึงเป็นปรากฏการณ์ที่คุณวัฒนพงศ์เรียกว่า
ครับ
โลนวูฟนะฮะหมาป่าเดียวดายก่อเหตุ
อือฮึอืมฮึ ครับครับ
โดยลำพัง
ครับ
นะครับทีนี้
ครับ
มันน่าสนใจฮะ
ฮะ
กับข่าวล่าสุดเนี่ย
อืมฮึ
ว่าถึงแม้ว่า ไอมานอัลซาวาฮิดีอย่างที่เราคุยกันเนี่ย
ครับ
นะครับจะเสียชีวิตไปและคงไม่ได้ส่งผลอะไรต่อความสงบสุขเรียบร้อยของโลกมากนักเพราะว่าแกแทบจะไม่มีบทบาทอะไรแล้วนะฮะแต่ว่ามันมีหลายประเด็นฮะที่น่าสนใจ
อืมฮึฮึ ครับ ครับ
ที่อาจจะเป็นปัญหาต่อไปในอนาคต
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
อันที่หนึ่งเนี่ยถ้าเราลองมองเหตุการณ์ให้ดีนะครับ
ฮะ
ไอมานอัลซาวาฮิดีเนี่ยถูกสังหารโดย โดรนของสหรัฐอเมริกา
อืม ครับ
ในกรุงคาบูถูกไหมครับ
ครับครับ
แล้วในการสังหารครั้งนี้เนี่ย ประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าเป็นการสังหารที่แม่นยำ
อืม
ไม่มีพลเรือนได้รับผลกระทบ นะครับ
ใช่ครับ
สังหารในขณะที่เขาเดินออกมานอกระเบียง
ฮะฮะ
นะฮะ
ครับ
อันนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีโดรนที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำ
อ่าครับครับ
นะครับ แล้วก็ไปแก้ไขข้อวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆที่
ฮะ
อเมริกาเคยถูกวิจารณ์ว่า
อืม
ยิงโดรนไปแล้วทำให้คนบริสุทธิ์เนี่ยเสียชีวิตจำนวนมากในช่วงที่ผ่านมา
ตายเยอะใช่ ครับที่อัฟกานิสถาน
นะครับทีนี้ประเด็น ใช่ครับ
ก็มีหลายเคสเกิดขึ้นผมก็พูดถึงไอ้เจ้า Hellfire R9X ไปเมื่อสักครู่นี้เองครับอาจารย์ว่าโอ้มันไม่มีระเบิดแต่ว่ามันเป็นใบพัดที่แบบ เป็นใบพัดที่คมมากแล้วมันก็พุ่งเข้าไปตัดเฉพาะกลุ่มเป้าหมายเหมือนที่ตัวคนที่เป็น target นะคือตัดฉับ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 ลงไปเนี่ยคือเราก็ไม่เห็นตอนที่มันทำงานหรอกแต่เห็นสภาพได้ยินว่าคือมันเจาะรถก็ได้มันเข้าไปที่ตัวคนเลยแล้วก็ตายเฉพาะคนนั้นก็ฟังแล้วมันก็น่ากลัวอยู่แต่ว่ามันก็ไม่สร้างความเสียหายรอบๆนะฮะอาจารย์อืม
ครับครับ
อืม
ทีนี้ เขาก็แถลงออกมานะว่ายืนยันว่าซาวาฮิรีเสียชีวิตจากเหตุการณ์โจมตีครั้งนี้
ฮะ
นะครับ
ฮะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ทางการของอัฟกานิสถานตาลิบันเนี่ยนะฮะเขายืนยันนะว่าอเมริกามีปฏิบัติการจริงเกิดขึ้นแต่ไม่ระบุตัวตนว่ามีใครที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้บ้าง
ครับ ฮะ อ่า
นะครับแล้วล่าสุดตอนนี้เนี่ยเขาก็กำลังตรวจสอบอยู่นะครับเขาบอกว่าเขากำลังตรวจสอบอยู่โดยที่เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง
ฮะ ครับ ฮะ
นะครับไม่รู้เรื่องว่า
ฮะ
ไอมานอันซาวาฮิรีเนี่ยอยู่ในกรุงคาบู
อืมอืม
อยู่ในกรุงคาบู
ฮะ
ซึ่งตรงนี้มันเป็นประเด็นครับคุณวัฒนพงศ์ครับ
อืม ครับ
เป็นประเด็นตรงที่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปในปี 2010 เนี่ยไอ้ 2020 เนี่ยฮะ
ครับ
ก่อนที่อเมริกาจะออกจากอัฟกานิสถานเนี่ยนะครับ เขาได้ทำข้อตกลงกับตาลิบันไว้
อืม
เรียกว่าข้อตกลงโดฮาที่ทำ
อ่า
ร่วมกันที่กาตาร์
ครับ ครับ
ในข้อตกลงนี้เนี่ยนะครับเขา ตกลงกันว่าอเมริกาและกองกำลังต่างชาติจะถอนออกจากอัฟกานิสถาน
อ่า
นะครับ
ครับ
แลกกับการที่ตาลิบันจะต้องไม่ให้กลุ่มติดอาวุธใดๆมาใช้
อืม มาอยู่
อัฟกานิสถานเคลื่อนไหว
ครับ อืม
ต่อต้านนะครับสหรัฐอเมริกาและพันธมิตร
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ตรงนี้เองเนี่ยการที่มันมีข่าวออกมาว่า ซาวาฮิรีถูกสังหารในกรุงคาบูเนี่ย
ครับ
นะครับ
ครับ
ประการที่หนึ่งเลยเนี่ยมันจะทำให้ตาลิบันเนี่ยอาจจะเสียภาพลักษณ์
อ่า
ในสายตาประชาคมโลกแล้วก็ถูกอเมริกากล่าวหาว่า ละเมิดข้อตกลงโดฮา
ให้ ให้ที่พักพิงกับ
ถูกไหมฮะ
ซาวาฮิลีครับอืมอืม
ไอ้ที่พักพิงหรือว่านี่ แต่ตาลิบันเขาบอกแล้วว่าเขาไม่รู้
อ่าครับ
ว่าอยู่จริงเขากำลังตรวจสอบ
ครับครับครับ
นะครับ อันที่สองตาลิบันเองก็กล่าวหาสหรัฐอเมริกา
อืม
ว่าละเมิดข้อตกลงโดฮา
ครับ
เข้ามาลุกล้ำอธิปไตยของอัฟกานิสถาน
เข้ามาอ่า ครับครับครับ
นะครับคือมันอย่างนี้ครับ คุณวัฒนพงศ์ครับ
ครับ
ตอนที่เขาตกลงกันเนี่ย
อืม
เราต้องเข้าใจก่อนว่า ตอนนั้นตาลิบันยังไม่ได้กุมอำนาจในอัฟกานิสถาน
ครับ
อัฟกานิสถานมีรัฐบาลอีกชุดหนึ่งของอัชรัฟกานี
อืมอืมอืม อ่าจำได้ฮะครับอืม
ถูกไหมฮะ แต่สหรัฐอเมริกาเนี่ยไปตกลงกับ ตาลิบันว่า
อืมอืม
อเมริกาอาจจะเข้ามา โจมตีในอัฟกานิสถานปฏิบัติการทางทหารได้
ครับ ฮะ
นะครับ
ฮะ
ต่อต้านอัลกออิดะห์ได้ ถ้า รัฐบาลอัฟกานิสถานขณะนั้นก็คือเขาเรียกว่า Islamic Republic of Afghanistan
อืม ครับ
ก็คือรัฐบาลเก่าเนี่ยยินยอม
อืมอืมครับ
ถูกไหมครับแต่ว่า
อืม
หลังจากนั้นมาเนี่ยไอ้รัฐบาลเก่ามันไปแล้ว
อืมอืม
มันถูกโค่นไปแล้ว
ฮะฮะ
ดังนั้นในข้อตกลงนี้มันจึงมีปัญหาว่าเอ๊ะ ถ้าอเมริกาจะเข้ามาโจมตี
ครับ
ต้อง ได้รับความยินยอมจากตาลิบันไหม
อืมอืมครับ
ถูกไหมฮะ อันนี้ก็เป็นประเด็นอยู่ว่าเอ๊ะเขาก็กล่าวหากันไปกล่าวหากันมาว่า
อ่า ครับ
ต่างฝ่ายต่างละเมิด
ฮะ
นะครับ
ครับ ฮะ
ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า โดรนเนี่ยนะฮะที่อเมริกาเอามาใช้เนี่ยครับ
อืม ฮะ
โดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะมันจำเป็นที่จะต้อง มีฐานมีที่ให้มันขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่มันขึ้นมาจากไหน
อืมอืมอืม
ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยนะครับก่อนที่อเมริกาจะออกจากอัฟกานิสถานเนี่ย
ครับ ครับ
อเมริกาพยายามที่จะขอ ปากีสถานอุซเบกิสถานทาจิกิสถานที่อยู่รอบๆตรงนั้นเนี่ย
อ่า
นะว่าขอใช้
เป็น
ฐานทัพนะขอไปตั้งฐานในนั้น
อ่า ครับเป็นฐานปฏิบัติการล่ะเพราะว่ามันต้องมีคนไป
คือ ใช่ครับ
control โดรนนะจากระยะใกล้ใช่ไหมฮะอาจารย์ก็ต้องมีฐานปฏิบัติการเออเออ
ใช่ใช่ ใช่ แต่พอตอน เพราะเมื่อก่อนนี้เนี่ยเมื่อก่อนนี้อเมริกามีฐานในอัฟกานิสถานใช่ไหมครับก็เอาโดรนขึ้นจากที่นั่นแล้วก็ข้ามไปโจมตีในปากีสถาน
อ่าครับ ใช่ ครับครับครับ
นะฮะแต่พอตอนหลังเนี่ยรัฐบาลปากีสถานเขาเปลี่ยนชุด
ฮะ
นะครับนายกใหม่ขึ้นมา
ฮะ ครับ
เขาก็ไม่ยอมให้อเมริกาเข้ามา
อืม
เอาโดรนเข้ามาถล่มทีนี้ก่อนอเมริกาจะออกเนี่ย
ครับ ฮะ
เขาก็ไปขอปากีว่าขอตั้งฐานได้ไหมปากีบอกว่าไม่ให้
ฮะ เออ ครับ
นะแล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้อเมริกากับ ปากีเนี่ยมีปัญหากันจนกระทั่งผู้นำ คนนั้นเนี่ยนะตอนนี้ก็หลุดออกไปจากตำแหน่งไปละ
เปลี่ยนอืมครับครับใช่ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
ทีนี้ ก็มีความเป็นไปได้ว่าหลังจากเปลี่ยนผู้นำในปากีสถานผู้นำคนใหม่เนี่ย อาจจะตกลงกับสหรัฐอเมริกาแบบ
อ๋อ
ลับๆในการปล่อยให้เอาเครื่องบิน
ครับ อ่า
ขึ้นจากปากีสถานซึ่งหนังสือพิมพ์สื่อของจีนเขาก็รายงานแบบนี้
ครับ อ่า
ว่าจะขึ้นจากปากีสถาน
ครับ
นะซึ่งตอนนี้เนี่ยปากีสถานเขาก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้ขึ้นจากปากีสถาน
อ่า
นะตรงนี้มันสำคัญยังไงฮะ
อืม
คือ มันจะทำให้ตาลิบันเนี่ย
อืม
มีปัญหากับ
ใช่ปากีสถาน
ปากีสถานได้
ก็คือถ้าที่ไหนให้เป็นฐานเพื่อจะขึ้นโดรนไปโจมตีฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็ต้องเอาอีกฝั่งหนึ่งอะเป็นศัตรูถูกไหมอาจารย์ต้องมีการโจมตีทั้งทางลัดทางลับและทางแจ้งกลับคืนไปเพราะฉะนั้นถ้าปากีสถานเป็นฐานปฏิบัติการครั้งนี้โดยปล่อยโดรนขึ้นมาแล้วก็มีคนบังคับอยู่ตรงนั้นเนี่ย
นะ ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
ทางตาลิบันก็คงจะเอาเรื่องกลับไปที่ปากีสถานได้ก็จะกลายเป็นศึกในพื้นที่ขึ้นมาได้ทีนี้อาจารย์มองว่าแล้วเป็นปากีสถานไหม
ครับ ใช่ครับ มันก็มีความเป็นไปได้สูงครับเพราะว่าเมื่อก่อนในสมัยก่อนเขาเคยมีข้อตกลงลับๆกับสหรัฐอเมริกา
ฮ่าฮ่า อ่าอ่า ฮ่าฮ่า
สมัยที่เขามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกัน
ครับครับ
นะแต่วันนี้มันห่างเหินกันไป
อ่า
นะเพิ่งจะน่าจะกลับมาเมื่อไม่นานมานี้
ฮ่าฮ่ากลับมาอืมฮึฮึ
แล้วมันก็มีจุดเปลี่ยนก็คือเนี่ย เป็นประเด็นสำคัญเลยว่า
ฮึฮึ
ถ้าคุณวาสนพงศ์เป็นตาลิบันเนี่ย
อืมอืม
คุณวาสนพงศ์จะรู้สึกยังไงว่าเฮ้ยอเมริกาสามารถที่จะเข้ามาโจมตีในอัฟกานิสถานได้
ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วโจมตีได้แม่นยำอย่างนั้นด้วยเนี่ย
อ่าครับ
นะครับ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอัฟกานิสถานขณะนี้เนี่ยนะเขาไม่ได้มีระบบ
ฮะ
ต่อต้านเขาเรียกว่าอะไรฮะ ต่อต้านทางอากาศ
อ่า
นะครับ
ครับ
ป้องกันภัยทางอากาศอย่างนี้เขาไม่มีเพราะฉะนั้น
อืมอืมอืมฮะฮะ
ถ้าอเมริกาสามารถเอาโดรนเข้ามาเนี่ยก็คือสามารถยิงถล่มได้ตลอดเวลา
ฮะ ใช่ ครับครับ
นะครับ
ครับซึ่งการอาจารย์ไปเริ่มต้นหมายถึงว่าอาจารย์เริ่มเล่าตั้งแต่นักรบมูจาฮิดีนซึ่งแน่นอนก็กระจายกันอยู่ทั่วๆไปหมดทีนี้ ภาพรวมๆของภูมิรัฐศาสตร์ของตะวันออกกลางตอนนี้มันเปลี่ยนไปไหมอาจารย์ คือผมติดตามข่าวผมจะเข้าใจว่าซาอุดีอาระเบียซึ่งก็เคยเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริการะยะหลังมานี้อย่างที่เราทราบว่าเจ้าชายABS เองก็ถอยห่างออกมาคือถอยออกมาจากอเมริกาด้วยในขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้ยินว่ามีการเชื่อมโยงไปกับอิหร่านคือเป็นมิตรมากขึ้นแน่นอนกับไทยซึ่งไทยเราก็อยู่ห่างออกไปแต่เราก็เป็นมิตรทางการท่องเที่ยวทางเศรษฐกิจว่าไปแต่ว่าข้างในตะวันออกกลางเอง ความสัมพันธ์รวมๆของทั้งหมดนี่มันเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
คือตอนนี้เนี่ยนะครับ ในตะวันออกกลางนะฮะมันแบ่งออกเป็น3กลุ่มใหญ่ๆ
อือฮึ ครับ
นะครับที่
ครับ
ถ้าเป็นอดีตก็คงจะขัดแย้งกันเละเทะฮะ
อืมฮึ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 ม
ก็คือกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของซาอุดิอาระเบียกลุ่มใหญ่เลย
ห้าใช่ครับครับ
ถูกไหมครับ อีกกลุ่มอันนี้ก็สนับสนุนโดยสหรัฐอเมริกานะใช่ไหมฮะ
แล้วก็ อิสราเอลไหมฮะอืมฮึ
อิสราเอลนี่จะแยกตัวไปอีกกลุ่มหนึ่ง
อ่าฮะครับ
อีกต่างหากเลย
ครับ
นะครับแต่ว่าในตะวันออกกลางในกลุ่มมุสลิมเองเนี่ยก็มีซาอุดิอาระเบียกลุ่มใหญ่
ครับ อ่า อ่าครับครับ
มีอิหร่านนะที่มีรัสเซียหนุนถูกไหมครับ
ห้าครับ ครับ ครับครับ
แล้วก็มีตุรกีที่
อ่าตุรกีครับ
พยายามที่จะชักชวนให้ประเทศ ในตะวันออกกลางเนี่ยดำเนินนโยบายที่เป็นอิสระจากมหาอำนาจอื่น
ห้าครับ
แล้วมาจับมือกันแต่ทีนี้
ครับ
ปรากฏว่าทั้งสามกลุ่มนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาก็หันหน้ามาคุยกันมากขึ้น
อืม
นะครับโดยเขาใช้จังหวะเวลาไหนครับคุณวัฒนพงศ์ครับ
อืม อืม
จังหวะเวลาที่อเมริกาเนี่ยไปวุ่นวายอยู่กับ ยูเครนนะไต้หวัน
อืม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 
และจังหวะเวลาที่จีนกับรัสเซียผงาดขึ้นมาเป็นมหาอำนาจเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งทุกฝ่ายมหาอำนาจทุกฝ่ายต้องการ ที่จะดึงนะฮะ
อืม
กลุ่มประเทศในตะวันออกกลางประเทศอาหรับเนี่ยไปเป็นพวก
ครับ
นะดังนั้นเป็นช่วงที่เขาก็สามารถที่จะดำเนินนโยบายอิสระได้เล่นตัวได้เขาจึงใช้โอกาสนี้ในการคุยกันเคลียร์ปัญหาภายในกัน
อ่า ฮะ
มันก็เกิดสมมุติฐานสำหรับผมว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะเขาอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะแตกแยกต่อสู้กันขนาดนั้น
อืม
เพียงแต่ว่ามันมีปัจจัยเรื่องของมหาอำนาจที่แผ่ขยายอิทธิพลเข้ามา
อือฮึ ฮะ
แล้วก็ขัดแย้งกันเองโดยใช้กลุ่มประเทศในภูมิภาคเนี่ยเป็นตัวแทนของตัวเอง
อืมเป็นสงครามตัวแทนเป็น proxy war อืม
เป็นสงครามเป็น proxy war ถูกต้องเลยครับ
ครับครับครับอืม
ทีนี้ ผมจะเชื่อมโยงให้เห็นอย่างนี้ครับ ว่าการตายของซาวาฮิรีมันเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องพวกนี้
ห้า
อันที่หนึ่งสิ่งที่น่ากลัวก็คือว่า สมาชิกอัลกออิดะห์เนี่ยก็อาจจะเสียขวัญแล้วแหละ
ครับ
นะครับส่วนหนึ่งก็จะไปร่วมกับกลุ่ม
ครับ
IS ถูกไหมครับ
ครับ
จำนวนมากเลย
ห้า
นะเพราะฉะนั้น IS จะแข็งขึ้น
ห้า
นะ
ห้า
พอ IS แข็งขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ปัญหา การก่อการร้ายในตะวันออกกลางเนี่ยอาจจะ กลับขึ้นมา มีความสำคัญอีกครั้งหนึ่งถูกไหมฮะ
ครับครับ
กับประเด็นที่สองครับน่าสนใจอันนี้
อืม
คุณวาสนพงศ์สงสัยไหมครับว่าเอ๊ะแล้วใครจะขึ้นมาเป็น
หัวหน้าคนต่อไปอ่าครับ
ผู้นำ หัวหน้าคนต่อไป
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ก็มันมีการวิเคราะห์กันว่านี่ อาจจะเป็น อดีตนะครับหัวหน้าชุดรักษาความปลอดภัย
อืม
ของบินลาเดน
อ๋อ
ซึ่งปัจจุบันเขาคุมการวางแผนทางด้านปฏิบัติการทางทหารอยู่
อืมอืม
นะครับชื่อว่า ซาเอฟอัลอาเดนนะฮะ
อืมอืม
คนนี้ก็มีแววมาก
อืมครับ
นะครับอีกคนหนึ่งเดี๋ยวผมจะพูดว่านัยยะสำคัญมันอยู่ตรงไหน
ครับ
อีกคนหนึ่งชื่อว่าอับดุลรอฮ์มานอัลมักริบี
อืม
นะเป็นหัวหน้าฝ่ายสื่อของอัลกออิดะห์ เป็นลูกเขยของซาวาฮิรี
อืม อ๋อครับครับอ่า
นะครับแต่ประเด็นก็คืออย่างนี้ครับคุณวัฒนพงศ์ครับ
ครับ
สองคนนี้เนี่ยนะครับ
ฮะ
ในทางการข่าวของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ครับครับ
นะครับ เขาเชื่อว่า อยู่ในอิหร่าน
อ่าโอ้โอ้
ถึงแม้ว่าจะมีแนวคิด ต่างกันแต่ว่าเขาบอกว่าสองคนนี้อยู่ในอิหร่านเคลื่อนไหวอยู่ในอิหร่าน
โอ้ ครับ
นะและอิหร่านก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นนะนี่คือในข้อกล่าวหาของสหรัฐอเมริกานะ
ครับ ครับครับ
ในสมัยไมค์ปอมเปโอ
ครับ
ดังนั้นผมกำลังจะบอกว่า ถ้าสมมุติว่า คนหนึ่งคนใดในสองคนนี้เนี่ย
อืม
นะขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ย
ครับ
นะครับสหรัฐอเมริกาก็จะโยงทันทีว่าอิหร่านให้ที่พักพิง
อยู่เบื้องหลังอืมอืมอืม
อยู่เบื้องหลังทีนี้
ครับ
ในสมัยของไมค์ปอมเปโอเนี่ยนะฮะที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศในยุคทรัมป์เนี่ยเขาบอกว่า
ครับ ครับ
อิหร่านคืออัฟกานิสถานแห่งใหม่
โอ้
แปลว่าอิหร่านให้การสนับสนุนกลุ่มก่อการร้าย
ฮะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะโยงเข้าไปเล่นงานอิหร่าน
อืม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 
ตรงนี้แหละฮะมันจะทำให้ อุณหภูมิความร้อนแรงนะฮะระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิหร่านเนี่ยตึงเครียดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ครับ สูงขึ้นครับครับ
นอกจากนั้นเนี่ย
อาจารย์ฮะ ครับ
อีกนิดเดียวฮะ
ครับครับ
คือ มันก็ยังมี อัลกออิดะห์ก็ยังมีสาขา
ฮะ
ของตัวเองอยู่ในแอฟริกาอยู่ในแอลจีเรีย
ฮะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะดึงหัวหน้าสาขาที่ สำคัญเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำแทน
ครับ
นั่นมันก็จะหมายความว่า ไอ้หัวหน้าไม่ได้อยู่ประจำฐาน
อืมอืมอืม
ก็คือในอัฟกานิสถานแต่ไปอยู่ที่อื่น
ครับ ครับครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นไปได้ครับผม
ฮ่าฮ่าอาจารย์ครับคือพอผูกโยงไปถึงอิหร่านก็แน่นอนว่าทั้งหมดเนี่ยแต่ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าในยุคสงครามเย็นที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็น proxy war ยาวนานมาแต่ตอนนี้เนี่ยสังคมโลกเราก็ทราบแล้วว่ารัสเซียก็เข้าไปเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดยิ่งกับอิหร่านในตอนนี้แล้วรัสเซียกับอเมริกาก็แทบจะเปิดหน้าเล่นกันอยู่แล้วในสงครามยูเครนอย่างที่เราทราบแล้วก็เปิดหน้าเล่นกันแล้วกับจีนอย่างที่เราทราบถึงแม้ว่าจะเอาไต้หวันเป็นจุดปะทะก็ตามเนี่ยนะในขณะเดียวกันตะวันออกกลางตอนนี้พออาจารย์เล่าว่าไม่ว่าจะเป็นอิหร่านซาอุดิอาระเบียหรือตุรกีเนี่ยเขาเริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้นเขาเริ่มประสานมือกันได้แล้วเนี่ยแล้วสถานการณ์การแทรกตัวลงไปของสหรัฐอเมริกาเขาจะทำยังไงฮะในขณะที่ รัสเซียเองก็เชื่อมกับอิหร่านแล้วก็แน่นอนกับจีนก็เป็นพันธมิตรของฟากนี้แล้วสถานการณ์ ในตะวันออกกลางมันจะเป็นไงต่ออาจารย์เหลืออยู่2-3 นาทีเท่านั้นเองฮะอาจารย์มองแบบประเด็นข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นเลยฮะอาจารย์
ครับผม นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมโจไบเดนถึงไปเยือนซาอุ
อ่า
นะครับก็เพื่อที่จะแทรกตัวเข้าไปอย่างที่คุณวัฒนพงศ์พูดนะแต่ผมมองอย่างนี้ครับผมมองว่าไบเดนอาจจะไม่ได้ต้องการ
ฮะ ใช่ ครับ ฮะ
ไปขอให้ซาอุผลิตน้ำมันนะอันนั้นคือวัตถุประสงค์ส่วนหนึ่งแต่ว่า
เท่านั้นอ่าครับครับ
ไม่ใช่ทั้งหมดแต่สิ่งที่ผมคิดว่าสหรัฐอเมริกาห่วงกังวลมากที่สุดเลยเนี่ยนะก็คือการที่ซาอุและกลุ่มประเทศอาหรับ
ฮะ ครับ
จะ ยกเลิกระบบเปโตรดอลลาร์
โอ
นะคือการซื้อขายน้ำมันโดยใช้เงินดอลลาร์
้ ผูกกับดอลลาร์อืม
ใช่ครับเพราะนี่คือเครื่องมือเดียวที่ตอนนี้ที่สหรัฐมีและเหนือกว่าจีนและรัสเซียเราจึงเห็นว่าจีนและรัสเซียพยายามที่จะซื้อขายน้ำมันหรือว่าลดอิทธิพลของดอลลาร์ลง
อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม ครับ
นะแล้วถ้าอาหรับนะครับเปลี่ยนไปซื้อขายน้ำมันผ่านสกุลเงินอื่นที่ไม่ใช่ดอลลาร์เนี่ย
ครับ อ่า
นะเป็น
ครับ
เปโตร non-dollar เนี่ย
หยวน หรือว่ากลุ่มบริกส์อะไรก็ตามอืมอืม
หยวนอะไรต่างๆเนี่ย อเมริกาเนี่ยทรุดเลยนะครับ
ห้า
ความเป็นมหาอำนาจของอเมริกาเนี่ยทรุดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเขาต้องการที่จะ คงเรื่องนี้ไว้ นะครับ
โอ้ครับผมอาจารย์เฉลยคำตอบสุดท้ายภายใน2 นาทีนี้แล้วครับว่า อะไรเป็นอะไรกันแน่ขอบพระคุณอย่างสูงโอ้ตอนนี้ต้องเอาใจช่วยอเมริกาแล้วอาจารย์ผมรู้สึกว่าเขากำลังตกที่นั่งลำบากจริงๆ <laughs> อันนี้เรามองแบบอย่างคนนอกแต่จริงๆเราไม่ใช่คนนอกเลยถูกไหมฮะเพราะแน่นอนว่า ศึกในทุกที่อย่างไต้หวันนี่ใกล้ตัวเรามากยูเครนนี่ก็ทำให้ทราบแล้วว่าพลังงานราคาขึ้นทั่วโลกแล้วในตะวันออกกลางเองแทนที่โลกจะเดินหน้าไปได้ด้วยสันติภาพและค้าขายกันได้อย่างดีฟื้นตัวจากโควิดทุกอย่างก็ทำได้ยากถ้าทุกคนเอาแต่ขัดแย้งกันอย่างไรก็ตามโอกาสหน้ารบกวนอาจารย์มาโนชใหม่แหมเข้มข้นจริงๆครับอาจารย์ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ